ของผู้ใดของแม่แดงติ
อืม
อันนั้นไหม มดแดงพุ่นแหล้ว
แดงกกม่วง
มันบ่ได้ล้างเดะมันซ่าๆออกแล้วก็ เอาเลยเดะนี่ ก้อยกับต้ม ซิวบ่ออก
ซิวโอ้ยออกแล้วเนาะ แง่เอาออกอ่ะ บ้านนี้ใส่อย่างดีเว้ยคัดออกมานี่คงง่ายๆเว้ย
อันนู้นปลากล้วยอันนู้นปลาอันนั้นปลาหมูตัวนั้น
นี่แหละลากกล้วย
เออ
นี่แหละปลากล้วยนี่เสียบทุ่งคนละอย่างนี่
เมียน เมียนคนละอย่าง
อันนี้เป็นป่าแม่น้ำมาจากมูลนี่พูดเนี่ยมีน้ำน้ำโขงน้ำมูลที่นั่นนี่ปลาเสียบทุ่งนี้มีทั่วไปเนี่ย
เมียน เมียน
อันนี้มีทั่วไปแต่ว่าปลากล้วยนี่ มันจะมีแต่น้ำโขงน้ำชีน้ำมูลเท่านั้น ครับความรู้ความรู้ เฮ้ยคือจะดับ นั่นเลย ตัวเงี้ยออกมาบ่ตัวเงี้ย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาก้อยกุ้ง ลาบปลาซิว ตอนนี้กำลังสิ เลือกกุ้งออกเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยสู่กันกิน คนอยู่กรุงเทพคิดฮอดบ้านบ่น้อเนาะ ก้อยกุ้งลาบกุ้งเด้อบ้านเฮา Esan โนนม่วง หากิน ง่ายๆสบายๆแซ่บๆ อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเจ้าของมีความสุข เอาละไปเรียบร้อยแล้วครับอีกน้ำเดียว แล้วก็ได้ก้อยแล้ว พอแล้ววะ
เอ้า มันลูกผู้ใดนี่ ฮะ อันฝากความ ไปหาพ่อสู่อยู่กรุงเทพบ่นี่ เอาเว้าเบิ่งเว้าเบิ่ง เอาเร็ว สิถ่ายให้เนี่ย โอ้ลูกไทบ้านใดน้อ
อืมตอนนี้ เอาไว้ตอนขั้นรถ ตอนนี้มันเป็นขั้นตอนการที่แบบว่า ภาพมัน ของเราไทยทำไว้บ่
ครับ หาปูหาปลาไม่หน่อยกินเขาเฮ็ดกับเขา
ก้อยปลา
ก้อยปลา ก้อยกุ้ง ต้มปลาครับผม วันโบกกึบ Esan
ขาดไม่ได้เลย
สู้จวดจ้า เขาบ่ฮู้ดอกบ่มีฉลาก
เนี่ย
กินอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้ยยี่สิบได้ไปว่าไง อย่าสดแห้งเด้อมันห่อน ใส่วันใส่บุก่อน จะถ่ายมาเด้อ มามามา มาแล้ว
เอ้าปิดคลิปแน่ปิดคลิปแน่
ผมขอฝากติดตามครับ บ้าวเป Esan โนนม่วง พอละ